สวัสดีเพื่อนๆครับที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็จอดรถอยู่ริมข้างทางนะครับ ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูบรรยากาศฝนตกนะครับ ซึ่งเป็นผลจากไต้ฝุ่นโนอึลนะครับ ที่เข้ามาผ่านไทยวันที่ 18 วันนี้นะครับ 18 19 20 นี้ก็จะมีฝนตกหลายจังหวัดนะครับ ที่นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ฝนตกตลอดทั้งวันนะครับ ในโซนของจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ฝนตกตลอดทั้งวันสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ทางจังหวัดอื่นๆนะครับ ถ้าฝนตกแล้วหรือไม่อย่างไรก็เข้ามาทักทายพูดคุยบอกกล่าวกันนะครับ อันนี้ก็ให้ดูสถานการณ์บรรยากาศนะครับ ชาวนาก็เริ่มแฮปปี้นะครับ จากที่ข้าวเหลืองๆก็เริ่มเขียวขจีขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางจังหวัดก็ฝนตกไปแล้วตั้งแต่เย็นของเมื่อคืนวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกแล้ว อันนี้ก็คือตลอดทั้งวันเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ